ก็ได้ก็ได้แต่เจ้าต้องฆ่ามันก่อน เจ้าคิดว่าข้าโง่งั้นหรอทำไมข้าต้องเชื่อเจ้าด้วย สามีขาไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรกับข้าข้าจะยอมให้เจ้าทำเลยสสวยเหลือเกิน โอ้สู้ตายเจ้าไม่ต้องกังวลไปที่รักของข้าสามีผู้นี้จะจัดการมันให้เอง ช่างโรคจิตยิ่งนัก ให้ตายสินางขอให้ข้าฆ่าคนเนี่ยนะนางล้อข้าเล่นหรือเปล่าเนี่ย เจ้าหรือว่าเจ้าไม่เคยฆ่าคนมาก่อนหรือว่าตอนนี้เจ้ากำลังกลัว เจ้าล้อข้าเล่นหรือเปล่ากลัวงั้นหรอข้าข้าฆ่าคนมาตั้งมากมายมากกว่าเก้าที่เจ้านับเสียอีกเจ้าไม่เชื่อข้างั้นหรอเจ้ามาถามเรื่องของข้าด้านนอกได้เลยเจ้ากล้ามาสงสัยเรื่องที่ข้าไม่เคยฆ่าคนมาก่อนงั้นหรอเจ้ากำลังดูถูกข้าอยู่นะ งั้นก็ลงมือซะสิ ทำไมเจ้าถึงเร่งข้ากันล่ะฮะข้าจะไปทำเดี๋ยวนี้ละ ถ้าไม่ดีแล้วมันกำลังจะตื่นแล้วถ้าเจ้าไม่ฆ่ามันตอนนี้พวกเราทั้งคู่จบเห่แน่ อย่าตายซะเถอะ เฮ้อข้าไม่ใช่คนที่จะฆ่าคนได้ง่ายๆสักหน่อย อะไรกันมันตื่นแล้วงั้นหรอ เฮ้อฮ่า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  เอ๋ ถ้าเจ้าคิดอยากจะฆ่าข้าตอนนี้เจ้าไม่สามารถทำมันได้อีกแล้ว วันนี้พวกเจ้าทั้งคู่ตายไม่ดีแน่ คอของเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เฮ้อคอของข้างั้นหรอเจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกัน นี่มันเลือดพวกนี้เป็นของใครกัน เจ้าหลอกข้าเล่นใช่ไหม นี่ข้าฆ่าคนไปงั้นหรอ ใช่แล้วเจ้าฆ่าคนไปแล้ว ข้าฆ่าคนแล้วจริงๆข้าฆ่าคนจริงๆแล้วอย่างนั้นหรอข้าฆ่าคนไปแล้วข้าฆ่าคนไปแล้ว ฮ่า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  โลกของผู้ฝึกตอนนั้นล้วนโชกโชนไปด้วยเลือดเจ้าต้องหัดเรียนรู้เสียบ้าง เจ้าพูดเรื่องแบบนั้นออกมาได้ง่ายๆแบบนี้ได้เนี่ยนะแม้แต่ไก่ข้าเองก็ยังไม่เคยฆ่ามันด้วยซ้ำ อย่ากล่าวว่าข้า เหอ พอมาคิดดูที่นี่น่าจะมีฉินฉีปัตตภีอยู่ อะไรคือฉิงฉีปัตตภีงั้นหรอ ยังสามารถหยิบยื่นพลังจากแสงอาทิตย์และพระจันทร์และดวงดาวแถมยังสามารถยืมโชคลาภมาจากดวงดาวได้ด้วย ข้าจะต้องรับสืบทอดมรดกให้ได้ กายสวรรค์ลิวลี ว้าวนางใช้วรยุทธ์นั่นอีกแล้ว ข้ามารับมรดกของท่านแล้วท่านบรรพบุรุษ อะไรกันเอือ นี่มันนี่มันของเทียนสีนีเป็นแบบนี้ไปได้ยังไง ภรรยาของข้าเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เย่อยู่ระวัง อย่ามาตรงนี้นะ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกน่านี่มันพังอาจจะเป็นเพราะกายาสวรรค์หลิวหลีของเราเป็นแน่ หือเอ๊ะนี่มัน เหมือนว่านางจะได้รับมรดกแล้วงั้นสินะ หือ สมบัติอันนี้จะเป็นแบบไหนกัน เหอ เจ้าเจ้าทำได้ยังไงกัน มันไม่บาดเจ็บอะไรเลยอย่างนั้นหรอ เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือเมื่อกี้มันอะไรน่ะ สนามพลังของเทียนสี่กำลังจะพังทลายแล้วอย่างนั้นหรือ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะมันเป็นสนามพลังเทียนสี่เลยพังลง ฮะ ข้าขอดูหน่อยสิว่ามันจะเป็นสมบัติอะไรคอยอยู่ด้านใน นี่มันอะไรกัน อะไรกันเจ้าสิ่งนั้นมันเข้ามาในหัวของข้างั้นหรอเนี่ย ออกมานะออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฮ่าฮ่า บ้าที่สุดจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับสมองของข้าใช่ไหมเนี่ย ข้าเข้าใจแล้วมันคงเป็นวิธีการดูดซับพลังวิญญาณสินะ เจ้ารับสืบทอดมรดกสำเร็จแล้วใช่ไหม ใช่แล้วช่างน่าเสียดายยิ่งนักที่ไม่มีคัมภีร์สวรรค์อยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าบันทึกของตระกูลจะมีการผิดพลาดไป คัมภีร์สวรรค์อะฮัมอะไรคือคัมภีร์สวรรค์งั้นหรอ มันกล่าวเอาไว้ว่าบรรพบุรุษของข้าได้รับคัมภีร์ทองคำมาแต่จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเขาก็ยังไม่สามารถเปิดมันได้ อีกทั้งตามตำนานยังกล่าวว่าจะมีแค่ผู้ถูกเลือกเท่านั้นที่จะสามารถเปิดมันได้บางทีมันอาจจะโดนทำลายจากการต่อสู้เมื่อกี้แล้วก็ได้ช่างมันเถอะ นี่ข้าคือผู้ถูกเลือกในตำนานสินะ ทำไมเจ้าถึงได้ทำแบบนี้กันล่ะฮะ อ่านวรยุทธ์ลับนั่นรอข้าไปก่อนข้าไม่ อ่านวรยุทธ์ลับนั่นรอข้าไปก่อนข้าค่อนข้างได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องใช้เวลาเพื่อพักฟื้นอย่าได้วิ่งไปไหนหากมีอะไรเกิดขึ้นข้าคงช่วยเจ้าไว้ไม่ได้ แค่ลองฝึกวรยุทธ์การดูดซับพลังวิญญาณดูคงไม่มีอะไรเสียหายหรอกมั้งแค่ต้องลองฝึกดู คุณหนูคุณหนูท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ตายเรียบร้อย คุณหนูท่านเสร็จหรือยัง ใช่แล้วข้าได้รับสืบทอดมรดกมาแล้ว ฮ่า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 ถึงเวลาที่ตระกูลเหยียนของเราจะได้รุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งสักที ไม่ใช่เจ้าที่เป็นคนได้รับมันซะหน่อยตาเฒ่าหัวงอก เจ้ายังมีชีวิตอยู่อีกงั้นเหรอ คุณหนูเพื่อผลประโยชน์ทางด้านชื่อเสียงของท่านแล้วเจ้านี่มันต้องตาย ช่วยปล่อยเขาไปด้วยเถอะ เพื่อประโยชน์ของตระกูลเหยียนเจ้าจงตายไปซะ อย่านะตระกูลเหยียนจะไม่ทำเรื่องอันน่ารังเกียจแบบนั้นเด็ดขาด เป็นเจ้าที่บังคับข้าให้ต้องทำแบบนั้นเอง เย่อยู่ปล่อยข้าเถอะข้าสัญญากับมันไว้จะไม่ทำร้ายเจ้าถ้าเจ้าทำมากกว่านี้อีกข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าแน่ เย่อยู่ปล่อยคุณหนูซะข้าขอสาบานข้าจะไม่ทำอันตรายใดๆต่อเจ้าให้เจ้าได้รับบาดเจ็บเลย จะปล่อยข้าแบบปลอดภัยงั้นหรอ ตั้งแต่ที่พวกเจ้าใช้ข้าเป็นโล่อีกทั้งในอดีตยังพยายามฆ่าข้าหลายครั้งหลายครา เจ้าพวกสารเลวเจ้าคิดหรือว่าข้าจะหลงเชื่อคำพูดพวกนั้น ทำไมมันถึงได้มีน้ำแข็งพวกนี้กัน คำพูดของตาเฒ่าผู้นี้เป็นคำพูดที่ไม่จริงงั้นหรอแต่ถึงยังไงคำพูดพวกนี้ยังไงก็พอซื้อเวลาได้ ไม่เอานะเข้ามาสิถ้าพวกเจ้าอยากให้คุณหนูตายไปพร้อมกับข้าพวกเจ้าก็พุ่งเข้ามาซะ เจ้ากล้าดียังไงปล่อยคุณหนูซะหรือจะให้ข้าจัดการกับเจ้า หือ ข้ากล้าที่จะทำมากกว่านั้นอีกอย่างเช่นเรื่องน่ารังเกียจพวกนี้ ฮิฮามันกล้าดียังไงถึงได้จูบกับคุณหนูกัน มารดามันเถอะหยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าสารเลวฆ่ามันซะฆ่ามันเดี๋ยวนี้เลย เจ้าคนฉวยโอกาส พวกข้าแต่งงานกันแล้วนะมีอะไรผิดงั้นหรือทำไมข้าจะไม่สามารถจูบกับนางได้กัน เฮ้อนี่ข้าถูกแช่แข็งงั้นเหรอ แย่ละสิข้าขยับไม่ได้ ท่านลุงเหยียนเกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าเด็กเวรนี่มันถูกแช่แข็งแล้วอีกทั้งมันยังอยู่ในขอบเขตวิญญาณลับของพลังวิญญาณของข้ามันไม่สามารถขยับตัวได้แล้ว แม้กระทั่งการบ่มเพาะยังทำไม่ได้คิดที่อาจจะมาต่อกรกับพวกข้าหรอเจ้ามันคนไร้ศีลธรรมฆ่ามันเลย อะหรือว่านี่อาจจะเป็นพลังของขอบเขตวิญญาณอย่างนั้นสินะ ข้าควรขอบใจพวกเจ้ามาก เฮ้อมีบางอย่างผิดแปลกไป เฮ้อนี่มัน กระแสพลังวิญญาณพวกนั้นแค่กระตุ้นขอบเขตวิญญาณนิดหน่อยก็สลายแล้วงั้นหรอ เป็นไปไม่ได้ นั่นมันใช่เจ้าขยะคนก่อนแน่หรอ ขอบใจพวกเจ้าทั้งหมดมากข้าได้เรียนรู้ถึงวิธีการดูดซับพลังปราณแล้วก็ได้ก้าวเข้าสู่ขอบเขตพลังวิญญาณแล้ว ระวัง ช่างโอหังยิ่งนัก เฮ้อ ยาฮ่าฮ่าอา ตาเท่าเจ้ายังอยากจะฆ่าข้าอยู่อีกไหม อาอวดดีนักนะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้าใช้พลังครึ่งหนึ่งกับการต่อสู้ก่อนหน้านี้ป่านนี้เจ้าคง พร่ำนักนะตายซะเถอะ อย่านะ ถ้าไม่ดีแล้วถ้ำนี้กำลังจะถล่ม ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะไปสนสิ่งอื่นวิ่งก่อนเร็ว ทำไมถึงได้มีทันสวรรค์ได้กัน คุณหนู ระวังจับมันเร็วมันพาคุณหนูไปอีกแล้วเจ้าสารเลวออกห่างจากคุณหนูนะ ทำไมเจ้าถึงมาช่วยข้าล่ะ ถึงยังไงพวกเราก็เป็นคู่สามีภรรยากันนี่นาข้าไม่สามารถทนดูเจ้าตกอยู่ในอันตรายได้หรอก หยุดนะลูกชายของข้าอยู่ที่ไหนกัน โอ้เจ้าสายไปซะแล้วล่ะเจ้าหมายความว่ายังไงกัน ลูกชายของเจ้ามันโง่เองข้าส่งมันไปลงนรกแล้วละ เจ้าว่าไงนะ เป็นเจ้างั้นเหรอที่ฆ่าลูกชายของข้าข้าจะฆ่าเจ้า อย่าสายฟ้าพวกนี้มันมาจากไหนกัน เหออะไรกันเหยียนชิงถูกสายฟ้าผ่าตายแล้วงั้นหรออย่าไปใส่ใจมันรีบไปช่วยคุณหนูเร็ว ใครบอกให้เจ้าจองหองเองล่ะที่เจ้าโดนมันก็สมควรแล้วล่ะนะ แย่ละ เอ๋อ อ่ะอ่ะโอ้ยปวดจัง แม่เจ้าเว้ยนี่มันยอดเขาเอเวอเรสต์ เจ้าคนโรคจิตขนาดในสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแบบนี้เจ้าก็ยังคิดจะฉวยโอกาส จบสิ้นแล้วตระกูลเหยียนของข้าจบสิ้นแล้ว นี่เจ้าเสียสติไปแล้วหรอมาซ่อนตัวตรงนี้เร็วข้าเป็นบุตรแห่งโชคลาภอยู่กับข้าจะไม่ถูกสายฟ้าผ่าแน่นอน คุณปู่สายฟ้าช่วยข้าด้วย อย่า ช่วยด้วยข้ายังไม่อยากตาย จะจะเจ้าเป็นไรมากไหม เหรอ ข้าไม่เป็นไรหรอกหรือ ฮ่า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  ข้าคือบุตรแห่งสายฟ้าแม้แต่สายฟ้าก็ยังไม่สามารถทำอะไรข้าได้ ถึงแม้ว่าเจ้าจะทำลายโลกได้แต่เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกโอ้เย่ พอมาคิดดูนี่เขาไม่ได้รับผลกระทบจากสายฟ้าเลยงั้นหรอเนี่ย บางที เย่ยู เหอ ข้าขอร้องอ้อนวอนต่อเจ้าได้โปรดช่วยตระกูลเย่ของข้าทีขอร้องล่ะ ถ้าเจ้าช่วยตระกูลเย่ได้ไม่ว่าเจ้าจะให้ข้าทำอะไรข้าก็ยอม เย่ยู ก็มันเป็นธรรมดาแต่เจ้าก็อย่าได้เสียงมากไปกว่านี้เลย ก่อนหน้านี้เจ้าได้ช่วยข้าเอาไว้ตั้งหลายคราถึงคราวที่ข้าจะต้องชดใช้ให้เจ้าบ้างแล้ว ขอบใจเจ้ามาก ผ่าข้าเลยด่าหน้าเข้ามาผ่าข้ามาสิฟะเจ้าช่างไร้ประโยชน์ซะจริงฮ่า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 ข้าอยู่นี่ไงผ่ามาเลยเฟ้ยเฮ้ย นี่เขาถูกผ่าไปตั้งหลายครั้งแล้วนะเนี่ยบ้าไปแล้วเจ้านี่ต้องเสียสติไปแล้วแน่แน่ นี่มันอะไรกันน่ะ ไปเลย สุดยอด สสวยฝุดๆไปเลย สวัสดีแม่นางสุดสวย แม่นางต้องการให้ข้าช่วยหรือไม่ เป็นไปไม่ได้ ชายคนนี้ไม่เกรงกลัวต่อทันสวรรค์ได้ยังไงกัน ข้ามีนามว่า ยังไงก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ทางเลือกเดียวที่จะทำได้ก็คือ ช่วยกอดข้าให้แน่นๆที เฮ้อ ไอ้บ้าเอ้ย นี่ข้าถูกใช้ในฐานะโล่อีกแล้วหรอ แย่แล้วข้ากันล้มเหลว ทันสายฟ้าสวรรค์มันลดลอดมาได้ แม่นางสุดสวย แม่นางไม่เป็นไรใช่ไหม กอดข้าให้แน่นที อย่าได้ปล่อยข้าเด็ดขาดนะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีสาวสุดสวยขอให้ข้ากอด ดูนั่นสิ ทันสวรรค์หายไปแล้ว สุดยอดไปเลย พวกเรารอดแล้วล่ะ เย่อยู่ เย่สวยแล้วละสิแบบนี้ โอ้ยข้ายังไม่ตาย เออ เอ๊ะ เสื้อผ้าของข้า นี่นี่แม่นางแสนสวย เจ้าช่วยลุกขึ้นก่อนจะได้ไหม เจ้า เจ้าคือชายที่อยู่ด้านในทะเลสาบสายฟ้างั้นหรอ ในแง่ของการช่วยเหลือชีวิตเจ้า ข้าได้ถูกฟ้าผ่านับครั้งไม่ถ้วน เจ้าไม่คิดจะกล่าวคำขอบคุณก่อนเลยหรือไง โห นี่มันอย่างกับชุดว่ายน้ำเลย เจ้าช่วยหาเสื้อผ้าให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้าจะไปหาเสื้อผ้าท่ามกลางป่าแบบนี้ให้เจ้าที่ไหนกันเล่า ก็เสื้อผ้าของเจ้าไง ไม่ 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 ไม่ใช่อย่างนี้สิ ข้า ข้าจะใส่อะไรเล่า ข้าไม่รู้จะกวาดสายตามองตรงไหนเลย ถ้านางยังเป็นแบบนี้ หรือว่านายน้อยจะเป็นคนที่จิตใจดำที่ดูข้าใส่เสื้อผ้าชิ้นน้อยอย่างนี้ได้ลงคอ การจ้องอันศักดิ์สิทธิ์นี่มันคืออะไรกันเนี่ย เจ้าคิดว่าแค่เพราะเจ้าทำตัวดูน่าสงสารในสายตาของข้า แล้วข้าจะปลอบเจ้างั้นเหรอ หยุดจ้องข้าอย่างนั้นสักที ข้าไม่ได้โง่หรอกนะเฟ้ย มีแค่คนโง่เท่านั้นแหละที่จะทำแบบนั้น นามของเจ้าคืออะไรกันหรือแม่นาง แล้วยายทันสวรรค์ถึงได้กำหนดเป้าหมายที่เจ้ากัน หลังจากนั้นสักครู่ ข้ามีนามว่าสู่เหยียน ข้ามีนามว่าสู่เหยียน ข้ามาเพื่อหาของบางอย่างในสุสานมาร แต่ว่าข้าซุกซ่อนไปก่อเหตุทำให้กับดักมันทำงานน่ะ สุสานมารงั้นหรอ ทำไมมันถึงเรียกว่าสุสานมารกันล่ะ มีข่าวลือว่ามีมารที่ไร้เทียมทานตนหนึ่งถูกผนึกอยู่ในนั้น พวกเราก็เลยเรียกมันว่าสุสานมารน่ะ เจ้ามาเพื่อหาบางอย่างงั้นสินะ มันต้องเป็นอย่างพวกสมบัติอะไรนั่นใช่ไหม คัมภีร์สวรรค์ลึกลับน่ะ มันได้บรรจุลัทธิเต่าอันสูงสุดเอาไว้ ลัทธิเต่างั้นหรอ แล้วคัมภีร์สวรรค์เล่มนั้นรูปลักษณ์มันเป็นยังไงงั้นหรอ มันก็ประมาณว่าสองแสงสีทองออกมา แล้วก็ถูกเขียนด้วยอักษรอักขระโบราณ อีกทั้งยังเป็นม้วนกระดาษอีกด้วย แสงสีทอง อักขระโบราณ ม้วนกระดาษ เวนเอ๋ย นั่นไม่ใช่คัมภีร์ที่อยู่ในหัวของข้าหรอกหรอ มีอะไรผิดปกติงั้นหรอ แล้วเวนเอ๋ยคืออะไรงั้นหรอ เอ่อ เวนเอ๋ยแปลว่าช่างเป็นพลังที่น่าเกรงขามยิ่งนัก ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าจะมีอะไรอยู่ด้านไหน กำลังภายในของข้ามีบางอย่างที่ผิดแปลกไปนะ ดูเหมือนว่าจะบาดเจ็บอยู่ ข้าต้องการพักสักเดี๋ยว